เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ บ้านสวย พร้อมอยู่นะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นพื้นที่กว้างขวาง มีพื้นที่เหลือเยอะเลยทำสนามหญ้าหน้าบ้านจัดสวนปลูกต้นไม้ได้สบาย ติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านเงียบสงบนะครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ แต่ก็ไม่เปลี่ยวครับมีเพื่อนบ้าน ไม่กันดารใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ตัวบ้านพร้อมอยู่โรงจอดรถก็ทำให้เรียบร้อย มี 3 ห้องนอนครับ 2 ห้องน้ำบนพื้นที่ 2 งานกับอีก 41.6 ตารางวา บ้านหลังใหญ่ๆเลย สวยๆ คุ้มๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจไปดูฐานที่จริงกันก่อนครับ อยู่พนัสนิคมชลบุรีมี GPS ให้ที่ใต้คลิปครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ ถ้าหา GPS ไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลย พนัสนิคมชลบุรีครับแปลงนี้ ราคาเปิดมาที่ 2 ล้านบาทถ้วนๆ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ